สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูปัญหารากผักสลัด มัน ยังเขาเรียกไงหนาๆใหญ่ๆหยิกๆมันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ส่วนใหญ่ช่วงนี้ปัญหา ผักสลัดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรากนี่แหละฮะไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูฝนหรอกครับ แต่ว่าปัญหาพวกนี้มันก็จะสลับหมุนเปลี่ยนเวียนกันไปเนื่องจากสภาพแวดล้อมแต่ละฤดูที่มันแตกต่างกัน ในส่วนตรงนี้จะพาเพื่อนๆมาดูว่า ผักสลัด รากหยิก หนาใหญ่ๆเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรขออนุญาตสลับกล้องครับ มาดูรากของผมก่อน อันนี้อายุ30กว่าวันครับ ไม่แน่ใจน่าจะ35อะไรแถวนี้นะฮะ ผมดูก่อน จะมีตัวไหนไหมเนาะ ผมหาตัวที่มันรากหนาๆ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต หยิบยกขึ้นมาดูเลย นี่ครับราก อันนี้คือรากปกตินะครับ ถ้ารากที่เขา หนาๆ ใหญ่ๆแบบไม่เรียวยาวแบบเนี้ย เป็นก้อนๆด้วย แล้วก็จะออกสีเหลืองๆเนี่ยฮะ ผมมองอย่างนี้นะครับจากประสบการณ์ผมนะผมไม่ได้ไปอิงใครอะไรยังไงหรอก เพราะเมื่อก่อนผมเคยเจอ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกับ น้ำในรางร้อน หรืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเหมือนผม แล้วทีนี้ น้ำมันเข้าไปแต่น้ำเข้าไปแบบนั้นลักษณะรากก็จะออก เหลืองๆและจะค่อยๆเน่าตายมากกว่าผมมองว่าน้ำในรางร้อนนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนถามผมก็เลยเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดู ผักสลัดราก เป็นก้อน มันไม่มี คือผมมองว่าน้ำในรางร้อนนะครับเลยเป็นแบบนั้น ผมมองอย่างนั้นจริงๆเพราะเมื่อก่อนผมเคยเจอปัญหาเหล่านั้น เพราะว่าผมเมื่อก่อนผมปลูกรังกุ้งและปัญหานั้นเกิดเยอะมากเพราะว่าผมอยู่อีสานผมอยู่บุรีรัมย์ บ้านผมเนี่ย ถ้าปลูก รังกุ้ง ในหน้าร้อนจะไม่ผ่านเพราะว่าผมปลูกผักขายเนี่ยผมใช้รังปลา 100% เลยเพราะว่าผมต้องมีผักส่งลูกค้าตลอด อย่างเนี้ยผักเล็กๆอยู่อย่างเนี้ยอย่างตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องส่งเหมือนกันครับเพราะว่า ลูกค้าผมสั่งผมก็ต้องมีของให้เขาเพราะว่าการที่จะขายของให้ลูกค้าหรือการที่จะมีลูกค้า ประจำได้คือเราต้องมีผักให้เขาประจำจริงๆ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้บางทีผักไม่ใหญ่ ก็ต้องส่งเพราะว่าเขาต้องการ เราจะมาเอาประโยชน์ส่วนตัวตรงที่รอให้กำไรสูงสุดแล้วขายให้เขา มันก็ทำได้ครับแต่จะอยู่ด้วยกันได้นานหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่อย่างผมส่งออเดอร์ผักผมก็ถ่ายรูปส่งให้ดูแบบนี้เลย ส่งวิดีโอให้ดูเนี่ยผักช่วงนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้ ก็ปัญหาผัก รากเหลืองเป็นก้อนเป็นปมตรงนั้น ผมมองว่า น้ำในรางร้อนครับเพื่อนๆ ปรับใช้ยังไง ก็คือทำยังไงก็ได้ให้โรงเรือนเราเนี่ย ลมพัดผ่านได้ดีขึ้น หรือบางที ส่วนใหญ่ แดดแรง ตรงนี้ก็ดูที่สแลนครับ ถ้าสแลนมัน พื้นที่แต่ละภาคต่างกันเนาะอย่างของผมเนี่ยลูกสวนบางคนผมอากาศร้อนมากอยู่กลางทุ่งนาเหมือนกัน แต่เขาไม่มีพวก ต้นไม้ไม่มีพวกอะไรเนี่ย ผมใช้ทำสแลน2ชั้น เอาไว้รูดเปิดปิด ในช่วงที่อากาศร้อนมากๆ เพราะในช่วงที่อากาศร้อนมากๆเนี่ย นอกจากรากจะเหลืองเป็นปมแล้วเนี่ย จะเห็นได้กับพวกกรีนโอ๊กที่ ตรงยอดเขาห่อเหมือนกระหล่ำปีเลยเนี่ย ตรงนั้น ถ้าห่อเหมือนกระหล่ำปีแล้วเนี่ย สังเกตเลยนะครับว่ารากของเขาเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าโดนแสงมากเกินไป รากก็จะเริ่ม หนาเป็นก้อน เป็นปม เหลือง พอรากไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย มันก็สืบเนื่องมาที่ต้นผักเราด้วยครับ ต้นผักเราก็จะไม่ค่อยสวย ตรงนี้ก็ไม่ยากครับ ดูแล้วไปปรับใช้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าเหตุผลที่เขาเป็นก็คือ ผมมองว่าน้ำในรางร้อน ผมที่ผมคิดได้หรือที่ผมเจอเนี่ยก็มีแค่นั้นนะครับ โอ้ยของผมช่วงนี้เริ่มนะฮะเนี่ย หนอน ถ้าเพื่อนคนใดกำลังจะเจอหนอนเหมือนผมนี่ก็เตรียมตัวนะครับ ใช้น้ำหมักฉีดช่วงเย็น ผมฉีด3วันครั้ง แต่นี่ยังไม่เริ่มฉีดเลย หนอนมาแล้ว เยอะเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูว่ารากที่มันเหลืองเนี่ย สาเหตุที่ผมเจอก็มีแค่นี้นะครับ ก็คือ น้ำในรางร้อนก็ไปปรับแก้เอาครับ ไม่ยากในส่วนตรงนี้ คือบางทีถ้าเรารู้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาหรือการหาทางออกมันก็จะง่ายขึ้น ปรับใช้เป็นแนวทางครับตรงเนี้ย เพราะว่าพื้นที่แต่ละคนแตกต่างกันมันไม่เหมือนกันทุกที่หรอกครับ บางทีผมบอกแบบนั้น เพื่อนๆบ้านของเพื่อนๆเป็นอีกแบบนึง ก็ลองไปปรับใช้ดูครับ ด้วยสภาพพื้นที่ที่มันแตกต่าง เราต้องศึกษาให้เยอะเพื่อไปปรับใช้ในส่วนของตัวเอง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ